โอ้โห เจ้าหญิงเอลซ่าของพี่พี่จะไปโรงเรียนค่ะ อันนี้คือทรงผมทรงแรกของนักเรียน คุณพ่อดูชุดโอเปร่าไปโรงเรียนครั้งแรกหนึ่งสองสามจ้าเด้อ เดี๋ยวเอาให้พี่ๆดูซิสวยไหมคะ หมุนด้วยหนึ่งที เออ
ชุดมันยาวไปปะ
เดี๋ยวมันก็แป๊บเดียวก็โตแล้ว
เดี๋ยวก็สูงพี่
รู้ไหมว่าชุดหนึ่งชุดมันเท่าไหร่ โอ้ยใส่รองเท้าเองด้วย อ่าไหนดูซิชุดน่ารักจังเลยจำขวดน้ำตัวเองได้ใช่ไหมคะ สีอะไรคะขวดน้ำตัวเองอะ
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
ลูก
blue อันนี้ชื่อว่าอะไร
โซติก
โพไบติกเอาไปขายที่โรงเรียนนะ โอเคไหม ขายคุณครูขายเพื่อนนะ โอเคไหมจับมือ ดิว
โอ้เท่จังเลย
เอออันนี้ก็ไปกันนะตระกูลเลยเหรอ ปู่ ยาย พ่อแม่ ลุง ป้า พี่เลี้ยงอีกสาม ลูกอีกสาม ฮะโอเปร่าจะร้องไห้ไหมคะวันนี้ไปโรงเรียนวันแรก
ไม่หรอ
จริงเปล่า
จำบกเหมือนมะม่วง
แล้วเวลามีเพื่อนอะเปร่าต้องไปบอกเพื่อนว่าอะไรนะ
เรียนไปไปเล่นด้วย ขอเล่นได้ได้ไหม
อ่าไปโรงเรียนวันแรกมีเอาอะไรไปมั่งอะ
ได้ถึงกำลังคนมันโย ใจได้ตายแล้ว
เดี๋ยวจะตายแล้ว อ๋อไวโอลินอยู่ในห้องนี่นะ ถ้าโอเปร่าร้องไห้ก็เดินมาหาไวโอลินนะ ถ้าไวโอลินร้องไห้โอเปร่าก็โอบไวโอลินนะ โอเคไหมโอบกันเองนะลูก พี่ชาย พี่ชายดูแลน้องด้วยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้โอเปร่าไปเรียนแล้วโอเปร่ามีเพื่อนกี่คนแล้วตอนเลิกเรียนแล้วกลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังด้วยนะคะ โอ้วันนี้โอเปร่ามาโรงเรียนครั้งแรกในชีวิตพี่ๆต่อไปนี้คุณแม่กับคุณพ่อจะไม่ได้จับโอเปร่าแล้วนะโอเปร่าต้องจับไปโรงเรียนเองนะคะ โอ้ลุงโจ
เราเริ่มอุ้ม
เอาลุงโจห้ามอุ้มเห็นไหม by by yourself
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่แล้วลุงโจห้ามอุ้มได้ยินไหม เบลล่าคะ เดี๋ยวคุณแม่จะส่งโอเปร่าได้แค่ที่ห้อง และเดี๋ยวคุณแม่ทุกคนจะไปรอโอเปร่าข้างล่างนะ พอเลิกเรียนแล้วคุณแม่ก็จะขึ้นมารับนะคะ
โอเค
ไม่ร้องไห้นะให้ไฟหน่อย โอเค
โอเค
เล่นกับเพื่อนให้สนุกที่สุดนะคะวันนี้
ขอรองเท้า
เวลาอย่าบอกนะอ๋อเขาอวดคุณครู เอ้ยลูกครูขายโอติกคุณครูจริงๆโอ้นี่พี่ชายสอนน้องนะคะ เก่งมากทำเองนะ เก็บเองค่ะ เออเขาจะมีชื่อของเขาอยู่
อ๋อนี่มีรูปอยู่นี่
มากอดแม่ก่อน อีกเคสนะลูก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอยากเล่นแล้ว สวัสดี
โอเค thank you เออ นี่ไม่ลองด้วยดู
โอ้โหเล่นแล้ว
เล่นเลย โอ้ โอ้ยเขา enjoy มากเลยดูสิพี่พี่ไวโอลินมาแล้ว โอ้ยเวลาของพี่ enjoy มากเลยอ่ะ
อ้าว
ไปละไปด้วย
โอเคพี่สิครับ
บ๊ายบาย
พี่สิครับบาย
รักลูกนะ
รักลูกนะเจอกันนะ
เป็นไงบ้างคะโอเปร่ามาเรียนวันแรก
ก็รู้สึกเหมือนแบบ แต่มันง่ายกว่าคนแรกง่ายกว่าคนพี่สิงห์เนาะแต่มันก็รู้สึกเหมือนทุกทุกอย่างที่ลูกทำอย่างต่อให้มันนิดนิดน้อยๆมันก็คือยิ่งใหญ่มากสำหรับพ่อแม่ใช่ปะเออมันก็รู้สึกใจหายว่าแบบเออลูกเราโตเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย